รู้ไหมเมนูนี้เคยมีคนผัดให้วิญญาณกิน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนึ่งแถวภาคเหนือ มีหญิงชราที่อาศัยอยู่คนเดียวในบ้านไม้เก่าๆกลางป่า เธอทำเมนูนี้ทุกวันวันละจาน แล้ววางที่บันไดบ้านพร้อมน้ำหนึ่งแก้ว ไม่มีใครรู้ว่าเธอทำให้ใครกินจนวันหนึ่ง หลานสาวเธอมาเยี่ยม แล้วถามกับยายว่ายายทำกับข้าวและเอาไปวางไว้ทำไมทุกคืน ยายเงียบสักพักและพูดว่า อย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาได้ยิน คืนต่อมา หลานคนนั้นก็หายไป เหลือเพียงจานเปล่ากับแก้วน้ำวางอยู่บันไดบ้าน ชาวบ้านเชื่อว่ากลิ่นของกุ้ยช่ายจะดึงบางอย่างที่หลับไหลให้ตื่นขึ้น และทำให้ผู้ที่ทำพิธีมีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืน แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าคืนนี้คุณต้องกินจานนี้คนเดียว คุณอาจจะแค่ได้ยินเสียงคนเดินรอบครัวในบ้านตอนตีสาม ก็แค่นั้นเอง สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ หากชื่นชอบเรื่องสยองขวัญ และชื่นชอบเรื่องของกินและการทำอาหาร สามารถกดติดตามเป็นเพื่อนกันไว้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ